สวัสดีครับ ผม benMANber และนี่ก็คือ Pokemon Master ex ทางตัวเกมได้ทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่และกาชาตู้ใหม่แล้วนะครับ จะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่ๆมาบ้าง นี่ครับผม Pokemon Master ex ฉลองครบรอบ สอง ปี two Year Anniversary นี่ก็คือกาชาใหม่ที่ผมพูดถึงนะครับ เป็น Master Fair ของ pokemon ในตำนาน สาม ตัว โดยมีเรชิลัม เรควอซ่า และ Lunala นะครับ สาม ตัวนี้เนี่ย จะค่อยๆ ทยอยลงตู้กาชาในเกมทีละตัวทีละตัวนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ อ่า แล้วก็มีแจกเพชรฉลองครบรอบ สอง ปีด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกตัวละครฟรีอย่างคาซุมิคู่หูโกดักด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกได้นะฮะ ตอนนี้มีเปิดให้เล่นแล้วนะครับ เอาละ ได้เวลากาชาของเราแล้วฮะ ตัวแรกนะครับผมที่เข้ามาในกาชาเกมนี้ ก็คือ Lunala นั่นเองนะครับผม มา อ่า ผมขอแค่ตัวเดียวพอนะครับ ผมขอตัวเดียวจริงๆนะฮะ เพชรผมน้อยมากนะฮะ จนจริงๆ เราต้องเก็บเพชรเอาไว้เปิดตัวอื่นด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลย จะได้ไหมนะฮะ เออ ลืมดู rate เดี๋ยวผมขอดู rate ด้วยนะครับผม เอ้า ไฟฟ้าขึ้น ขอเหอะ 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 ขอให้มันได้นะฮะ เพชรผมไม่มีแล้วนะครับผมอีมาดิ จะ จะได้ไหมเนี่ย ตัวนอก rate แน่เลยผมว่าตัวนอก rate มาครับ skip เลยไหม skip อึดใจ อึดใจ ฮึบ อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น โอ้โห ตัวเดิม
これでポケモンを守れます。
โอ้โห ไม่ได้นะฮะ น่าเสียดายมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ตัวใหม่นะฮะ ไม่ได้นะครับผม ต้องเปิดอีกทีนะครับเนี่ย โอ้โห แย่เลยฮะ มาครับ ลองอีกที Lunala เราจะมาไหมเนี่ย ไป ลืมดู rate อีกแล้วแหมครับหัวร้อนเนี่ยหัวร้อนเลยลืมดูนะครับอ้าวไฟฟ้ามา ขอเถอะครั้งที่สองก็ได้นะครับผม ครั้งที่สองก็ได้นะฮะ โอ้เห็นใจเพชรผมบ้างนะครับอืม ไม่ได้นี่คือดวงซวยของผมแล้วนะครับรอบนี้ skip เลยครับ ไม่ดูไม่ดูมันละ โอ้นี่ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่ โอ้โหตัวเดิมตัวเก่า
また一つ
หมดแล้วครับเพชรผมหมดแน่ๆครับ
成長できた気がします。
เพชรผมหมดแน่ๆครับ เพชรผมหมดแน่ๆครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห
はじめまして、
โอ้โห
アローラのシマキング。
โอ้โห แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ขอดู rate หน่อยนะฮะ จะหมดแล้วครับเพชรผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม โอ้โหแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วตัวอื่นมีเป็นสิบสิบตัวนะครับผม โอ้โห แย่งกันกระจุยเลยนะฮะ ไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ยผม จัดไปครับผม ขอแค่ตัวเดียวพอนะฮะ Master Flare นี่มันได้ยากอยู่แล้วครับ ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละ skip เลย skip เลยครับ โอ้โห หมดครับเพชรผมหมดแล้ว กดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยสามครั้ง ครั้งที่สี่ครับ อืม ไป หมดก็งานนี้แหละครับ โอ้โห ไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย เ, เรียบร้อยครับ skip เลยครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ สวิมโอ้โหไม่น่าใช่ละ โอ้โห
はい、私、睡蓮でございます。
ตัวใหม่ครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้นะฮะ มาครับกดให้หมดครับไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับไปเลย มา ดูนะอาล่าเรา อือหือเงียบครับเงียบงี้ จบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว จบแล้วครับผมโอ้โหได้ยากมากนะฮะ มาครับครั้งสุดท้ายลุยกัน ไป ไม่ได้ละงี้ น่าเสียดายครับผม ไฟฟ้ามาตอนสุดท้ายโอ้โห โอ้โห จะมีจะมีให้เราได้เชยชมไหมครับเนี่ย Master Flare นะฮะ มาดูกันนะครับ เออ หมดกำลังใจแล้วครับ นี่ครับตัวแรกก็ไม่ใช่แล้วครับ ตัวเดิมตัวเก่านะฮะ
また一つ
จบแล้วครับผม
成長できた気がします。
จบแล้วครับผม หมด เรียบร้อยครับผม ไม่ได้นะฮะ จบไปแล้วนะครับกับการเปิดกาชา Master Fair Lunala สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใด หรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุง สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อีอี